ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Bank Gamer TV นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลด Line นะครับ Line ใน PC นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปถอนการติดตั้งแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งที่ด้านล่างนะครับผม ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กดตรงดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด Line สำหรับ Windows นะครับผม กดเข้าไป เลือกไฟล์ที่คุณจะเก็บไว้นะครับ ผมสำหรับผมขอเป็นงานแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมได้โหลดไปแล้วนะครับผม ก็จะไม่ขอโหลดอีกนะครับ ได้การนี้ครับกดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็คลิกครับ เลือกภาษาไทยนะครับ คุณจะเอาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ผมขอเป็นภาษาไทยนะ ต่อไปครับ ตกลง รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ พอเสร็จนะครับ ผมก็กดปิดเลยนะครับ ปั๊บ ก็จะได้มานะครับผม แล้วก็ต้องเข้าให้ดูนะครับ จะเด้งให้เองเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ทำไมของผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แต่ก่อนนี้ผมใช้ Windows 7 นะครับ มันเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าใครใช้ Windows 10 นี่ สงสัยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ถ้าใครรู้วิธีแก้ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ